กลับมาแล้วนะคะกับ อี พี สอง ของการหนีลูกเที่ยวยุโรปกันค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเป็นการเที่ยวกันเองละ เราไม่มีการขึ้นรถบัสละ จะเป็นการใช้ Euro Pass แล้วก็แบกกระเป๋าเที่ยวด้วยตัวเองนี่แหละค่ะ ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเกิดเราจะไปเที่ยวเองเนี่ยอย่าใช้กระเป๋าใบใหญ่มาก คิดว่ากระเป๋าไซส์กลางที่มีสี่ล้อจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด หนึ่ง เพราะว่าเวลาลากไปเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยมันจะทำให้เราอะลากได้สะดวกมากกว่า หรือสามารถวางของไว้ข้างบนได้ และด้วยไซส์ขนาดกลางที่มันไม่ใหญ่เกินไปเนี่ยมันจะไม่เทอะที่สำคัญพอเข้าไปบนรถไฟแล้วเนี่ยนะคะ ที่วางกระเป๋าบนรถไฟเนี่ยที่มันไม่ได้ใหญ่มาก และบางครั้งเนี่ยกรณีที่เราไม่ได้ที่วางด้านล่างเนี่ยแล้วเราจะต้องเป็นคนยกขึ้นไปเองเนี่ยมันอาจจะมีความลำบากตะกุกตะกักนิดนึงถ้ากระเป๋าใบใหญ่มาก ก่อนที่เรานะคะจะไปดูว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนช่วยกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ยังไงตอนนี้ไปดูกันดีกว่าค่ะว่า อี พี สอง เราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
จากเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงเมืองเกนแล้วค่ะ แล้วที่แรกที่เรามาถึงนะคะ จากรถไฟเนี่ย station เนี่ยเรานั่ง tram สายหนึ่งมานะคะ แล้วก็มาลงที่ใจกลางเมืองเรียก Cromer Market เนาะเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ แล้วก็สิ่งที่เราจะเห็นที่แรกนะคะ ที่เราห้ามพลาดก็คือ Saint Nicholas Church ค่ะ Saint Nicholas Church นะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่ประจำเมืองค่ะ ซึ่งสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม นะคะ ในสถาปัตยกรรมแบบโรมาเนสค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเดินชมเมืองกัน เรามีที่ที่เราจะต้องแบบว่าแวะประมาณ เจ็ดแปด ที่นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินไปด้วยกัน ดูซิวันนี้เราจะเดินกี่โล เอ้ยเดินได้เยอะขนาดไหน วันนี้เราจะตั้งเป้าที่ สองหมื่นเก้าพัน ค่ะ ดูซิว่าวันนี้เราจะทำได้หรือเปล่า ไปเดิน เดินมาแค่ไม่กี่ก้าวนะคะ เราก็เจอกับข้างหลังค่ะ คือ Belfry of Cloth Hall นะคะ ก็คือหอแบบหอระฆังประจำเมือง ซึ่งเมื่อกี้แบบว่ามีแบบเขาเพิ่งแบบ ring a bell ไปใช่ไหมแล้วก็แบบเพลงเพราะมากนะ ไม่ใช่แค่แบบว่าแบบติ้งตองติ้งตองบอกเวลานะคะ เขาแบบว่าตีกันเป็นเพลงเลยล่ะค่ะ ปะไปใกล้ๆ หอคอยเนี้ยค่ะ นอกเหนือจากความสูงแล้วก็ความสวยงามแล้วเนี่ย ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ หอคอยเนี้ยมันถูกสร้างมานานมากแล้ว แต่ว่าเหมือนสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ โดยการที่มียอดเนี่ยขึ้นไปไปไว้จริงๆเนี่ยค่ะ ประมาณปี in twentieth century เท่านั้นเองนะคะ คือใช้เวลาสร้างมานานมาก แล้วจริงๆ จุดประสงค์ของการสร้างหอคอยเนี่ย นอกเหนือจากเป็นการบอกเวลาแล้วเนี่ย มันยังเป็นเหมือนกับแบบว่าสัญลักษณ์ของการแบบเป็นอิสรภาพของคนเมืองเกนนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะเดินไปตรง Cloth Hall กันนะคะ มันจะมีรูปปั้นที่ชื่อว่ามาเม่ล็อกเคนซึ่งแปลตรงตัวว่าดูดนมจากเต้า เพราะว่าที่ตรง Cloth Hall เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นคุกในอดีตเช่นเดียวกัน ซึ่งอ่ะมันเคยมีเหมือนนักโทษคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อซิมอนนะ ซึ่งเขาอ่ะจริงๆอ่ะเขาถูกประหารโดยวิธีการที่ให้อดข้าวจนตาย แต่ว่าลูกสาวเขาก็คือช่วยให้เขามีชีวิตรอดมาด้วยการไปเยี่ยม แล้วก็คือให้พ่อดูดนมนะ แล้วพ่อก็เลยแบบว่ารอดมาได้ก็ไม่ได้อดข้าวตาย เราจะไปดูอนุสาวรีย์มาเม่ล็อกเคนหรือว่าแบบว่าดูดนมจากเต้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาใน Belfry แล้วนะคะ หรือว่าตัว tower ค่ะ ที่เนี่ยมันจะมีจุด stop ทั้งหมดเหมือน ห้า ชั้นนะคะ เดินขึ้นมาเองก็ได้หรือว่าขึ้นลิฟต์ก็ได้ แล้วก็ที่เนี่ยเหมือนแต่ละชั้นเนี่ยเขาก็จะมีเป็น museum ของแต่ละชั้นก็ชั้นบนสุดก็จะเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ค่าเข้าของที่นี่นะคะ คนละ แปด ยูโร สองคนก็ สิบหก ยูโรพอดีค่ะ เมื่อกี้นะคะที่บอกว่าหอระฆังที่นี่นะคะ มันไม่ได้มีเสียงแค่แบบเป้งหายไป มันเป็นเสียงดนตรีค่ะ เพราะว่าระฆังของที่เนี่ย
Wel de Beiaardtoren
มันมีหลายไซส์มากเลย
kunnen de torens ook op een andere manier laten zingen,
มีตั้งแต่น้ำ หนักร้อยใหญ่ที่สุดคือ หนึ่งร้อยห้า สิบกิโล
namelijk door de mechanische beweging van hun.
จนถึงอันเล็กที่สุดน่าจะ
Het mechanisme was al gekend in de middeleeuwen met dat van een muziekdoos.
ประมาณสิบห้ากิโล จะมีหลายไซส์เพื่อว่า represent
De trommel staat bij verbinding met toren uurhoog en dat uur aangeven is nou eenmaal
หลาย เสียงค่ะ มันก็เลยสามารถทำให้เป็นเพลง เหมือนดนตรี ได้ ซึ่งนี่ จะมีไซส์ต่างๆมาตามนี้
een van de essentiële.
หลังจากเราไปดู Dragon นะคะ ที่หอคอยมาแล้ว แล้วก็ไปดูระฆังมหัศจรรย์ ข้างหลังเดินมานิดเดียวนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ Saint Bavo's Cathedral ค่ะ ก็เป็นมหาวิหารสำคัญของเมืองนะคะ แต่ทุกอย่างมันติดๆกันหมดเลย ใครมาเกนนะคะ แค่นั่งรถ tram มันนิดเดียวเองนะ ที่เหลือก็เดินเดินเดินหมดเลยค่ะ ไปดูกันว่า มหาวิหารที่นี่จะสวยกว่าที่ก่อนหน้านี้ที่เรามาหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้นะป๊าป๊าคือแบบไม่อยากเข้าโบสถ์แล้วเขาบอกว่าเข้าโบสถ์เยอะมาก เข้าโบสถ์ทุกเมือง บางเมืองมีสองสามโบสถ์ก็เข้ามันทุกโบสถ์เลย <laughs> เดินมาแค่อีกหนึ่งอึดใจค่ะ ตอนแรกดูจาก Google แล้วแบบนึกว่าไกลมาก จะเดินมาประมาณ สอง นาทีถึง ข้างหลังเราคือ Gravensteen นะคะ ซึ่งเป็นปราสาทตั้งแต่ยุค Medieval นะคะ ซึ่งที่ยังอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ ตามรีวิวแล้วนั้นเขาบอกว่ามันแค่โอเค เราก็เลยคิดว่าเราจะถ่ายรูปข้างนอกกันก็พอค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปจุดต่อไป ไป
Five hours later.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงลักเซมเบิร์กแล้วค่ะ นั่นคือรถไฟที่พาเรามาจาก อาร์ลอนนะคะ คือเรามาจากอะไรนะ เรามาจากบรัสเซลใช่ปะมันไม่ได้มันไม่มีรถไฟตรง มันจะมาลงอยู่ที่หนึ่งแล้วเราก็มาถึงลักเซมเบิร์กค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ อากาศแย่มากเลย เดี๋ยวขอเข้าที่พักก่อนนะคะ เพราะฝนตกหนักมาก แล้วก็ วิธีการเช็คอินที่ดูเมื่อกี้รู้สึกสับสนมากเลยทีเดียว เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเข้าบ้านได้หรือเปล่า แถมคนจองจองชั้นสี่ด้วยจ้า
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พัก Airbnb ของเราแล้วค่ะ ไม่กล้าพูดเสียงดังมากเพราะว่าที่พัก Airbnb ของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ เราไม่ได้อยู่กันแค่สองคน เรามีแบบคนที่ sharing ห้องกับเราด้วยนะคะ ก็เข้ามาดูดีกว่าว่า Airbnb ห้องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็มีห้องอาหารเนาะให้เราแบบว่าเออสามารถใช้ได้ มีห้องนอนห้องคนอื่น มี toilet ที่เราจะต้องแชร์ด้วยกัน ห้องอาบน้ำที่เราจะต้องแชร์ด้วยกันแต่ว่าไม่แย่นะ ดูดีมีไฟ แต่เปิดไฟหน่อย ก็ดีนะสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เขาก็มีไดร์เป่าผมให้เราใช้ มีสบู่แชมพู เพราะเป็น Airbnb ที่ดีเราต้องรีวิวให้เขาดีๆด้วยนะ แล้วก็ ห้องครัว นะคะ ห้องครัวเขาก็มีเครื่องซักผ้าให้ อันนี้ฟินมาก เพราะเดี๋ยวจะซักผ้า เพราะว่าไม่ได้ซักผ้ามาหลายวัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น house rule เขาทำไว้ดีมากเลยนะว่าอันไหนให้เราควรทำใช้ เราควรจะล้างให้สะอาดนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ย มีแบบ label ดีมากเลยว่าช้อนส้อมอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย เออต่างๆนานาอันนี้คือเครื่องล้างจานเนาะ แต่ถามว่าคิดว่าเราคงไม่ค่อยมาทำเราคงไม่ทำอาหารกินกันนะทริปนี้เราอยู่กันแค่สองวันเองแล้วแบบเราไม่อยากซื้ออะไรพรุ่งนี้เช้าเราก็คงจะซื้อแค่แบบแซนด์วิชมากินกันไปดูห้องนอนกันดีกว่า ห้องนอนของเรานะคะ tropical เขามีผ้าเช็ดตัวให้เราคนละสองผืนเนาะแบบน่ารัก
Good morning Luxembourg นะคะ เช้านี้เราก็อยู่ที่ลักเซมเบิร์กค่ะ จากเมื่อคืนที่เราบอกว่าเราแบบมาถึงแล้ว แต่จริงๆอ่ะวันนี้มันผิดแผนไปหน่อยนึง เพราะว่าคือเราเดินทางมาหลายวันแล้วเริ่มป่วย ตอนแรกจริงๆเช้านี้เราควรจะต้องไปอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ในลักเซมเบิร์ก แต่ว่าไม่ไหวจริงๆ ก็เลยพักผ่อนแล้วก็เลยคิดว่าวันนี้เปลี่ยนแผนว่าเดินในเมืองแทนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะข้างหลังเราที่เราอยู่อันนี้คือ Place de Clairefontaine แล้วก็ข้างหลังที่เป็นยอดสูงๆ นั่นคือ Notre Dame of Luxembourg นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ตัวจัตุรัสก่อนเพื่อไปหาข้าวเช้าทานค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินรอบๆเมืองกันนะคะ
ฝนตกไม่หยุดเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ คิดว่าแบบจะนั่งรอกินข้าว แล้วก็กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้เดินออกไปดูอะไรอย่างงี้ใช่ปะฝนตกไม่หยุดเลยค่ะ จนสุดท้ายเราเลยต้องเสียตังค์ให้กับร่ม สิบเจ็ดจุดห้า แพงมาก แต่ ตอนระหว่างทางเดินมาใช่ไหมคะ สิ่งโบสถ์แรกที่เราได้แวะก็คือโบสถ์เซนต์ไมเคิลค่ะ โบสถ์เซนต์ไมเคิลนะคะก็คือที่นี่นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยโบสถ์นี้เนี่ยนะคะเขาสร้างเพื่อที่จะเรียกว่าอะไรอะทดแทนโบสถ์ที่อยู่ในปราสาทเก่า โบสถ์เนี้ยถือว่าเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมือง Luxembourg เลยค่ะ แล้วก็โบสถ์นี้ชื่อโบสถ์เซนต์ไมเคิลค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างค่อนข้างจะแบบ เพราะมันสร้างแล้วมันก็ล่มสร้างแล้วมันก็แบบมีการถูกทำลายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ถูกสร้างใหม่จนสถาปัตยกรรมที่มันรวบรวมเป็นโบสถ์เนี่ย มีทั้งโกติก มีทั้งบาร็อกโรมาเนียนนะคะ จากโบสถ์เซนต์ไมเคิลนะคะ เดินตรงมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะถึง Bock Promontory นะคะ ซึ่งที่นี่ก็คือป้อมปราการที่สร้างตั้งแต่ปี เก้าหกสาม นะคะ คือจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นเหมือนเขาที่เป็นหินอยู่แล้ว เป็นเหมือนกับแบบว่าผู้ที่ปกครองเมืองนะตอนนั้นนะคะ เขาก็คือสร้างปราสาทแล้วก็สร้างป้อมเพิ่มเติม เพื่อให้มันโอบล้อมเมือง Luxembourg เอาไว้ค่ะ และนี่ก็คือเป็นหนึ่งในที่ที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าจะมาแล้วก็ที่นี่ถ้าเกิดเราเดินลงไปมันก็จะมีสถานที่ให้แบบว่าเป็นคล้ายๆ museum เล็กๆอยู่ ตอนนี้ก็มี tourist มามากมาย เดี๋ยวเราจะเป็น tourist ไปเยี่ยมชมสถานที่นี้กันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในหนึ่งในที่ที่ spot ที่ทุกคนจะต้องมานะคะ คือตรงนี้มันจะเป็น glass corner ค่ะ สามารถไปยืนนะแล้วก็จะถ่ายรูปได้แบบไปเห็นวิวทั้ง Luxembourg แต่ตอนนี้คือตรงนี้มันเป็น มันเป็นแก้วอ่ะเขาเสียวอ่ะ ทำไมมา Luxembourg มันต้องมาปีนเขาอะไรด้วยเนี่ยเธอ
เอานี้นะคะก็คือ Fort Tunken คิดว่าออกเสียงถูกนะ ทุนเกนป้อมปราการที่เออตั้งชื่อตาม Commander in Chief หรือว่าผู้นำชาวออสเตรียนนะคะ ตามประวัติศาสตร์เนี่ยคือมันจะต้องใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยมันแบบพังไปเรียบร้อย จากป่าเมื่อกี้มานะคะ เราก็ได้เข้าเมืองแล้วค่ะ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านเมืองใหม่นะคะ ก็จะมีตึกใหม่ ๆ มากมาย ข้างหลังที่เราผ่านมาที่แรกก็เป็น Hotel Melia Luxembourg นะคะ แต่ตึกที่เราตั้งใจจะมาคือตึกนี้เลยค่ะ ชื่อ Philharmonie นะคะ ซึ่งเป็นตึกคอนเสิร์ต แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีห้องมากมายนะคะ สามารถจุคนได้ตั้งแต่แบบห้องที่แบบสามารถแสดงได้ จุคนได้ ร้อยยี่สิบ คนจนถึง พันห้าร้อย คนเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดมากลางคืนนะมันจะสวยกว่านี้อีกเพราะว่ามันจะมีไฟแล้วมันจะเป็นไฟแบบเหมือนสีสีสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ไม่มีแรงแล้วค่ะ ไม่อยากจะบอกเลยวันนี้รู้ป่าวว่าเดินมาเท่าไหร่ วันนี้เดินมาทั้งหมด ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ถึงบ้านด้วยนะหนึ่งหมื่นแปดพันเก้า เหมือนโดนหลอกมา แล้วก็ไม่มีแรงแล้ว สวัสดีค่ะ จากเมื่อคืนนะคะที่บอกว่าจะเจอกันที่โคโลนนี่เลยค่ะ เราถึงโคโลนแล้วนะคะ สมกับที่เราต้องตื่นตั้งแต่ตีห้านะ แล้วก็ขึ้นรถไฟมาเรื่อยๆ แล้วก็ข้างหลังนะคะก็คือ Cologne Cathedral นะคะ ซึ่งเป็นมหาวิหารประจำเมืองค่ะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าเมื่อกี้เข้าไปดูมาแล้วข้างในสวยมาก แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกติกอย่างแท้ true แล้วก็ข้างในมันจะมีของเยอะมากเลยนะคะ มันจะมีหีบสามกษัตริย์ มีแบบว่าภาพวาดอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ข้างในใหญ่มาก ตั้งแต่ไปมาตั้งแต่หลาย ๆ ทริปเอ่อตั้งแต่ทริปเนี้ยที่เราไปมาเรารู้สึกว่าโบสถ์เนี้ยอลังการที่สุด แล้วก็ค่อนข้างประทับใจมากเลยค่ะ และที่สำคัญมาโคโลนเนี่ยใคร ๆ ก็นึกออกนะว่าคำว่าโคโลนมันแปลว่าน้ำหอม แต่ว่า original จริง ๆ ของโคโลนคือสิ่งนี้ค่ะ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปเดินดูร้านข้างหลังเนี่ยคือ original ของโคโลน สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ที่มาที่ไปของชื่อเมืองนี้ค่ะ ข้างหลังก็คือ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ในตำนานนั่นเองนะคะ อาจจะไม่ใช่ตำนานของเราอาจจะเป็นตำนานรุ่นพ่อคือรุ่นผู้ใหญ่สมัยก่อนเขาจะชอบกันมากเลยอย่างเงี้ย สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง มันจะเป็นแบบขวดฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเป็นผ้าแบบเหมือนละผ้าเปียกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นกลิ่นที่คุณพ่อเขาชอบใช้กัน เดินตรงมาจาก Notre ไม่ใช่ Notre Dame เดินตรงมาจาก Cathedral หน่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นย่าน Old Market ใช้เวลาไม่เกิน หก นาทีค่ะ แล้วก็จะเดินจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่โบสถ์เซนต์ไมเคิลแต่เราก็จะเดินเลียบแม่น้ำแล้วก็ไปข้ามสะพาน Legendary จุดเริ่มต้นของการที่เขาต้องล็อกกุญแจกัน แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเดินกลับไปที่สถานีรถไฟค่ะ ข้างหลังนะคะก็คือสะพานแห่งเมืองโคโลนค่ะ ที่ทุกคนจะมานี่ค่ะ จุดกำเนิด original ของการคล้องความรักไว้ที่เสานะคะ เกาหลีไม่ใช่ที่แรกนะจ๊ะ ต้องมาที่นี่นะคะโคโลนค่ะ แล้วเราก็มาถึงบอนแล้วนะคะ จากโคโลนมาบอนไม่ถึงแบบครึ่งชั่วโมงนั่งรถไฟมาแป๊บเดียวเองค่ะ แล้วก็ข้างหลังนะคะคือบอนมุสเตอร์ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า แล้วก็ถึงอยากจะเข้าก็ไม่ได้เข้านะ พอดีว่าช่วงนี้เขาปิด contemporary close ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวจะไปหาไส้กรอกเยอรมันทานกัน เพราะว่าตอนที่อยู่ที่โคโลนมีคนไม่ให้กินบอกให้มากินที่นี่ แล้วตอนนี้หิวมาก อืม เราก็ตัดสินใจนั่งดูโบสถ์ที่เราเข้าไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ดูภาพไม่ใช่ภาพ ดูอนุสาวรีย์บีโธเฟนข้างหลังค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะทานอาหารกลางวันกันที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเดินหาบ้านบีโธเฟนกันค่ะค่ะ แล้วเราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ ข้างหลังบ้านของบีโธเฟนค่ะ ซึ่งก็คือจะเป็นบ้านประตูสีเขียวหลังนี้นะคะ อย่างที่เมื่อกี้ป๊าป๊าบอกเป็นบ้านของเด็กชายบีโธเฟน <laughs> จริงๆเขาก็อยู่จนเขาเขาโตเหมือนกันนะ ว่าสังเกตบีโธเฟนเนาะเป็นบ้านของเขา
One hour later.
ไหนๆวันนี้เรามาถึงเมืองโคเบิลก่อนเวลานะคะ ตามแผนเดิมคิดว่าจะมาสายมากๆ เราคงจะไม่ได้เห็นอะไรแล้ว แต่ว่าเราโชคดีค่ะ เราทำเวลาได้ดีมาก เราก็เลยต้องรีบ quick search กันนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เจอที่ที่เราควรจะมา ก็คือนี่ค่ะ คือมันเป็น fortress มันเป็นชื่อภาษาเยอรมันที่เราจะขึ้นให้ตรึง fortress อันนี้ค่ะ มีความสูงมากจากพื้นน้ำถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด เมตร เหนือแม่น้ำไรน์ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำหลัก แล้วก็เป็นจุดที่เขาบอกว่าจุดชมวิวที่จะเห็นเมืองโคเบิร์นได้ทั้งวิวเอ้ยทั้งเมืองเลยค่ะ แล้วก็ความสำคัญของตัว Fortress อันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น Fortress ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของยุโรปเลยค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ จริงๆเนี่ยมันเป็นมรดกโลกแล้ว แล้วก็ถูกสร้างเนี่ยตั้งแต่ช่วงคือ history เนี่ยมันสามารถ date back ได้ไปในประมาณปีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันกว่านะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันถูกสร้างเสร็จอ่ะเขาบอกว่าปีที่มันสร้างอย่างจริงๆจังๆเนี่ยถูก construct ให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้จริงๆจังๆอ่ะคือระหว่างปี หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ถึง หนึ่งแปดสองแปด ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง Airbnb ของเราแล้วนะคะ ขอบอกว่าห้องนี้ประทับใจมาก เพราะว่าสวย decoration สวยงาม มีทีวีให้ดู มีของอะไรเนี่ย กุ๊กกิ๊กให้นิดหน่อยแบบน้ำลงน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่สำคัญค่ะ เรามีห้องน้ำเป็นของตัวเองเราไม่ต้องแชร์กับคนอื่น ถึงจะไม่มีbathtub แต่มีที่เป่าผมให้เป็นกิจจลักษณะ ห้องโดยรวมน่ารักมากค่ะ และทุกอย่างมาจากอีเกียค่ะ